สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยาพรหวังอุ่น เป็นตัวแทนกลุ่มวันนี้จะมา present เกี่ยวกับศิลปะภาพเปลือยและสื่ออนาจารค่ะ และนี่ค่ะ คือปีแอร์ออกุสโลนัวเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศส เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 1841 เขาได้แสดงออกถึงความสามารถศิลปะตั้งแต่เด็ก และได้เข้าไปฝึกงานที่โรงงานตุ๊กตาดินเผาเคลือบสี และได้ช่วยพี่ชายวาดภาพตกแต่งพัดเรอนัวชอบเดินเข้าออกพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เสมอ เพื่อชื่นชมศิลปะผลงานของศิลปินชาวฝรั่งเศสในอดีตหลายคน และในปี 1862 เรอนัวได้เข้าศึกษาศิลปะอย่างจริงจังที่สถาบันศิลปะดีเอทีเลียเกอร์ และได้รู้จักกับเพื่อนร่วมสถาบันได้แก่โมเน่ ซิลลี่ และบาซิลี ภายหลังได้ลาออกกันทั้งกลุ่มเพื่อศึกษาศิลปะตามความเชื่อของตัวเอง ผลงานของเรอนัวระยะแรกได้รับอิทธิพลจากศิลปินรุ่นพี่ที่ชื่อว่ากูเบ้และมาเน่ เรอนัวได้รับเทคนิคการวาดภาพได้ละเอียดจากกูเบและมาเน่และพัฒนาเป็นศิลปะเป็นของตัวเอกลักษณ์ของตัวเอง และในปี 1869 เรอนัวและโมเน่ไปวาดภาพที่สถานตากอากาศริมแม่น้ำเซน และผลงานยุคนี้เริ่มประทับใจนักวิจารณ์ศิลปินชื่อโฟเบพูได้เขียนบันทึกไว้ว่าเขาคือเรอนัวและโมเน่ที่ได้ค้นพบว่าในเงามืดไม่ได้เป็นสีน้ำตาลหรือดำอย่างที่ศิลปินในอดีตเคยวาด แต่เป็นสีที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมสีในวัตถุย่อมเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่เรามองกัน ซึ่งเกิดจากการสะท้อนจากสีในวัตถุอื่น หรือเกิดจากสีที่ตัดกันของสีข้างเคียง และในปี 1870 ผลงานของเรอนัวได้รับความสนใจจากนักสะสมหลายคน ผลงานของเขาเริ่มขายได้ และในปี 1874 เรอนัวได้ร่วมนิทรรศการผลงานอิมเพรสชันนิสต์ร่วมกับศิลปินคนอื่นๆ และตั้งแต่ในปี 1880 เป็นต้นไป เรอนัวได้พัฒนาสไตล์ของตัวเอง โดยภาพระยะหลังส่วนใหญ่เป็นการวาดภาพผู้หญิงที่เน้นรูปทรงสัดส่วนและเส้นรอบนอก เขาได้รับอิทธิพลมาจากศิลปินแนวคลาสสิก โดยเฉพาะผลงานของราฟาเอล ผลงานของเขาเฟื่องฟูมากในยุคนี้ และในปี 1903 ภาพวาดของเขามีลักษณะฝีแปรงที่หยาบ เนื่องจากเขาเป็นโรคไขข้ออักเสบ ไม่สามารถจับพู่กันได้ เลยต้องใช้เศษผ้ามัดกับพู่กันไว้กับมือ เรอนัวเสียชีวิตในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1919 ที่เมืองคาเยสเซอร์เมอร์ เรอนัวเป็นศิลปินที่มีความมุ่งมั่นและมีความพยายามต่อสู้สร้างสรรค์ศิลปะ อีกทั้งยังไม่ยอมแพ้ต่อความยากจน และความเจ็บป่วย เขาเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จและเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่สำคัญของโลก
ค่ะ แล้วนี่คือศิลปะภาพเปลือยของผลงานของเลอนัวนะคะ ที่เราดูแล้วมีความรู้สึกสวยงามค่ะ เราสามารถนำใส่กรอบแล้วเป็นของตกแต่งในบ้านได้ค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ นี่คือภาพนูดที่ ให้ความรู้สึก กระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ ดังนั้นศิลปะภาพเปลือยและภาพนูดต่างกันที่ความรู้สึกค่ะ สวัสดี
Sound in my heart, the beat goes on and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  on. You make me feel good, come on to me, come on to me now. The sound in my heart, the beat goes on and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  on. You make me feel good, come on to me, come on to me now.